ไม่ว่าคุณสังเกตเห็นอะไร คุณมองเห็นอะไร แล้วสังเกตเห็น แล้วเริ่มไปเริ่มไปมีอารมณ์ร่วมกับมัน คราวนี้มันจะมันจะเริ่มดึงดูดแล้วคุณจะต้องยืนคุมประตูจิตของคุณ ง่ายแบบนี้เลย ประตูจิตของคุณนะ มันต้องเป็นแบบนี้เลย หนึ่งมือต้องแบบเรื่องลบแม่งห้ามกระทบเรื่องลบมากูไม่ให้เข้า มันต้องเป็นแบบนี้เลย เรื่องลบไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า ผมจะไม่มีทางคิดเลยเรื่องลบผมจะไม่ใครมาเล่าให้ฟังจะเฉยๆหมดเลย ใครมาเล่าใครมาเล่าเรื่องลบให้ฟังถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ก็ทำเป็นเฉยๆหรือเปลี่ยนเรื่องพูด คือนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเวลาตั้งใจว่าอยากจะเปลี่ยนประเทศเนี้ย ผมแค่ผมคิดแค่เนี้ย กูแค่สอนลูกศิษย์ แล้วเทรนให้เขาผลิตสื่อ แข่งกับพวกข่าวพวกนั้น กูแค่สอนลูกศิษย์ คุณ get ป่ะ คือมันไม่เคยมีใครทำมาก่อนหน้าผมคุณ get ป่ะวะเนี่ย ก่อนหน้าผมไม่ได้มีใครทำมาได้ให้ how to เรื่องพวกนี้น้อยมากนะ ให้ how to เรื่องของการทำยังไงที่จะคิดบวกทำไงที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เปลี่ยนชีวิตตัวเองให้รวยด้วย แล้วมีจิตใจจิตใจที่แบบว่าเป็นผู้เป็นผู้ให้อะ แล้วก็แต่มันไม่มีโอกาสในสมัยก่อนไงเพราะว่า เขาเป็นผู้ผลิตสื่อเองไม่ได้ ไม่ใช่ทุกคนไงแต่ตอนนี้ผมก็นั่งคิดเกมว่าถ้าฉันจะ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 เอ่อ เปลี่ยนประเทศนี้ให้ดี เราจะต้องมีสื่อ สื่อที่ดีที่เป็นทางเลือก เพราะว่าถ้าเขาเสพข่าวอย่างเดียว เขาจะต้องจนแน่ ผมบอกได้เลยนะ ฟังดีๆ ถ้าคุณเสพถ้าเกิดถ้าคนคนส่วนใหญ่ที่เสพข่าวจะเป็นคนคนที่ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ เพราะต้นตอของคน ต้นตอของข่าวมันไม่ใช่เรื่องที่มันดีงาม มันไม่ใช่เรื่องดีงาม มันไม่ใช่กฎสัจธรรม มันไม่ใช่อะไร ถ้ามันไม่ใช่กฎอะไรที่มันเป็นเรื่องประเสริฐ หรือว่าเรื่องที่สรุปเทคนิคการรวยไม่ใช่ ของพวกนั้นขายไม่ได้ในในสื่อพวกนั้น เพราะฉะนั้นใครที่เสพข่าวเยอะๆเขาจะต้องแบบจนลงจนลง ผมบอกได้เลย อย่างฝรั่งเนี่ยเวลาเขาเอา genius มาวิเคราะห์นะ genius จะเข้าใจอัจฉริยะที่เมืองนอกเขาจะเข้าใจเลยว่าเขาไม่เสพข่าว เพราะข่าวยิ่งเสพยิ่งโง่ เข้าใจปะยิ่งเสพยิ่งโง่ จริงๆ หมายถึงข่าวลบนะ หมายถึงข่าวลบผมไม่ได้เหมือนบอกพูดถึงข่าวลงทุนข่าวอะไรเงี้ย อย่างผมก็จะเข้าใจเรื่องของข่าวในเรื่องของ ดนตรี วงการดนตรี หรือวงการโน้นวงการนี้ที่เราเข้าใจแต่เราไม่มีอารมณ์ร่วมร่วมกับเขา แล้วส่วนใหญ่ข่าวเนี่ยคุณต้องวิเคราะห์ดีๆ ส่วนใหญ่มันจะผ่านกรองมาจากหัวคนเขียนข่าว แล้วมันจะใส่ความเห็นของเขาด้วย ไอ้นั่นแหละอันตราย มันจะใส่ใส่ความเห็นที่บิดเบือนเป็นอคติของเขา ไอ้นั่นอันตราย มันเป็นกันทุกประเทศนะไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว อเมริกาเขาเป็น ใส่ความคิดเห็นของตัวเองเข้าไป มึงเอาเอาเอาข้อเท็จจริงมาพอมีคนมีคนเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยหนังสือหนังสือเล่มนี้ดีมากเลย Don't read the news หนังสือเล่มนี้ชื่อนี้เลย ห้ามอ่านข่าว หนังสือเล่มนี้โคตรดังเลยดีมากเลย แล้วเขียนโดยคนที่แม่งดังมากอ่ะโหแบบผมโคตรโดนใจกูซื้อหนังสือเล่มนี้มาเก็บไว้เลย ตั้งไว้เฉยๆ ตั้งไว้ให้คน แต่หนังสือเล่มนี้ถ้าถ้าแปลมาคงไม่มีใคร คงขายไม่ค่อยดีอ่ะ โอเค
นี่มีคนถามว่า เวลาไปคุยกับเพื่อนมันจะหาว่าหนูตกข่าวไหม
ไม่ต้องไม่ต้องคุยกับมัน
<laughs>
ผมว่าเพื่อนคุณไม่ได้รวย ผมว่าเพื่อนคุณไม่รวยมากหรอกเข้าใจป่ะ ข่าว คุณคุณเออเดี๋ยวคุณต้องเข้าใจนะมีอะไรให้อ่านเพียบนะคุณบอกว่าอ้าว ขนาดของดีๆมีให้เสพจนกูไม่รู้จะเสพไม่ไม่มีเวลาเสพพอแล้วเนี่ย ฉันจะไปเสพขยะทำไม วันนี้ผมแค่ วันนี้เล่าให้ฟังว่า ผมเออ ผมไปฟังใน Spotify ให้ฟังให้ใครฟังให้ให้ใหม่ฟังเนี่ย ผมไปฟังใน Spotify ใช่ไหม แค่เพลง เพลงบางเพลงเพลงคลาสสิก คือผมเป็น conductor ไงผมรู้ว่าเวลาผมอัดแผ่นเสียงอัดอัดซีดีอันหนึ่ง แม่งโคตรเหนื่อย แล้วออเคสตราแม่งต้องเจ๋งมากแล้วพวกนี้ train มาสี่ปีกี่ปีเอ้ยไม่สี่ปีเป็นสิบปีตั้งแต่เด็กๆทั้งชีวิตของเขาเลย เป็นร้อยคนอ่ะผมก็ conduct คอมค่าตัวกูยังแทบไม่ได้เลย กว่าจะออกมาเป็น track track หนึ่งเนี่ย มันต้องใช้พลังงานความยิ่งใหญ่ความพรสวรรค์ของคนพรสมองคนแล้วเรามาเสพใน Spotify แม่งโอ้โหเลือกได้เป็น โลกนี้ทำไมแม่งมั่งคั่งขนาดนี้วะ โอ้เสพแล้วฟินแล้วแม่งเพลงก็แต่งมาโดยบาร์กแต่โมซาร์ทซึ่งแม่งแบบว่าหัวสมอง genius อัจฉริยะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณจะได้ได้ถ้าคุณลองไปฟังดูเดี๋ยวบางทีงานที่ผมแชร์ไปคุณอาจจะชอบ คุณไปฟังแล้วคุณจะเห็นว่าโอ้โหแม่ง เพลงแม่งแบบกว่าจะประกอบขึ้นมาได้ขนาดนี้มันสุดยอดอ่ะ เราต้องใช้อะไรขนาดไหนแล้วก็จะเครื่องเสียงที่จะอัดแม่เอ่อเครื่องอัดอะไรเงี้ยที่ผมจะเล่าให้ฟังมีประเด็นนะประเด็นคือ ของแม่งเจ๋งเจ๋งในโลกนี้มีให้เสพเสพแล้วรู้สึกรวยเสพแล้วผมไม่เสพแค่เสพไอ้เพลงพวกเนี้ย ก็เราโอ้โหทำไมกูรวยหรือหนังสือก็ได้หนังสือคุณไม่รู้หนังสือฟรีๆหนังสือที่แบบว่ามีให้อ่านฟรีใน YouTube เอ้ยในในใน Google เนี่ยเพียบ แล้วหนังพวกนี้แม่งตกผลึกมาจากมันสมองของ genius ถ้าคุณได้เสพพวกนี้คุณจะบอกว่า กูไม่มีเวลาอ่านอะไรที่แม่งขยะกูไม่มีเวลา
ก็เสพอาจารย์อยู่นี่
เออหรือไม่ก็เสพผมเพราะผมผมผมกรองมาให้พวกคุณไงแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปไปอ่ะ ฟังพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีบางทีบางทีฟังในไลฟ์เนี่ย บางทีคุณจะโฟกัสไม่ได้เพราะมันมีโน่นนี่แล้วตัวบางทีผมก็ต้องก็แบบว่าอ่าน มันเหมือนเป็นบันเทิงสำหรับผมเองด้วยผมก็อ่านคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นคุณไปเสพในพวกนี้ พวกนี้คือ ถ้าคุณฟัง audio ถ้าคุณฟังหนังสือเสียงของผมเนี่ย มันมันจะอารมณ์คนละแบบเลยมันคือการโฟกัส มันคือการโฟกัสแล้วแล้วแล้วผมจะไม่หลุดโฟกัสเวลาเพราะบางทีบางทีอยู่ในไลฟ์เนี่ยมันก็แบบมีอะไรให้หลุดโฟกัสมันก็สนุกบ้างอะไรบ้างบางทีสอนไปเสร็จแล้วกูไปไปเรื่องอื่นละเราก็กลับมาไม่ได้ละอะไรแบบนี้ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าในเรื่องในในหนังสือเสียงอะ หนังสือเสียงสองชุดนี้นะ วันนี้ผมอยากจะเชียร์สองชุดนี้ถ้าใครยังไม่มีนะวันนี้จะจัดโปรให้ ถ้าใคร ยังไม่ยังอยากที่จะก้าวขึ้นไปนะผ่านเกณฑ์ที่แบบว่าสามสิบล้านยังไงวะงงๆร้อยล้านยังไงวะงงๆ ผมเชียร์เลยมันการลงทุนที่คุ้มค่ามาก แล้วถ้าเกิดไม่ได้ผลนะหนึ่งปีไม่ได้ผลคืนเงินให้เลย โอเคไหม ป๋าไหม
หมามาก
ป๋ามาผมมั่นใจในสิ่งนี้มากเพราะเพราะมันคือกฎสิ่งนี้แต่คุณต้องลงมือทำนะ คุณต้องลงมือทำไม่ใช่ว่าไปนั่งไปนั่งกอดไว้เฉยๆนะแล้วก็ไม่ไม่ไปนั่งไว้บนหิ้งแล้วก็ไม่ทำอะไรนะคุณไม่เปลี่ยนนะเว้ยแล้วบอกปีหน้าอาจารย์ปีหนึ่งละขอคืนหน่อย ต้องลงมือทำ โอเคไหมแล้วคุณจะเห็นผลว่า แม่งเปลี่ยนกูจริงๆ เพราะการมาแล้วพวกนี้ไม่มีการสอนในโรงเรียนนะจ๊ะเขาจะสอนในโรงเรียนเขาจะสอนเรื่องอะไรที่คุณใช้ไม่ได้ในชีวิตส่วนใหญ่ โอเค อ่ะ อยากรู้ยังข้อที่ทำให้คุณรวยได้ทันที อยากรู้ยัง กฎข้อนี้อับราฮัมิกสอนแล้วผมมั่นใจว่ามันผมผม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เอ่อ เป็นสิ่งที่ถ้าคุณอยากจะรวย คุณจะต้องเข้าใจมัน โอเคป่ะเมื่อกี้ผมสอนไปคร่าวๆแล้วแต่ยังไม่ได้สรุป นั่นก็คือ ข้อสี่ สมมุติว่าตอนนี้การเงินคุณยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ การเงินคุณยังเป็นเหมือนเดิมหมดยังสมมุติว่าได้เงินเดือนละ สามหมื่น ก็ยังสามหมื่นเท่าเดิมเหลือเงินเหลือเหลือแค่เดือนละสามพัน ยังเท่าเดิมหมด แต่ให้ทำแบบนี้ มองหา สิ่งที่ เริ่มเสพสิ่งที่มีคุณค่า เริ่มเสพที่มีคุณค่าและเห็นค่ามัน บางทียังไม่ต้องเสียตังค์เลยด้วยซ้ำอย่างที่ผมบอกอะ Spotify แม่งเดือนละเท่าไหร่ร้อยร้อยบาทสองร้อยบาท แต่กูแม่งโลกเราที่แม่งรวยขึ้นตลอดสมัยก่อนผมยังต้องจะฟังเพลงจะฟังเพลงเจ๋งๆทีนึงโอ้โห เสียงแม่งยังโคตรห่วยเลยบงคัสเซ็ตเทปอ่ะคุณเสียงโคตรห่วยเลยแล้วก็ต้องอัดจากวิทยุตอนนั้นเป็นวิทยุจุฬาไงตอนผมอายุสิบสิบกว่าเงี้ยอยากจะฟังเพลงคลาสสิกเว้ย ต้องวิทยุจุฬาเนาะรอฟังสามทุ่มสามทุ่มนะแล้วกูก็เอาเทปของกูเนี่ยมานั่งใส่แล้วกูก็อัดกดอัดปึ้งเสร็จแล้วอัดแล้วมันก็ฟังไม่ไม่ไม่ฟินเลยอ่ะแม่งเสียงโคตรห่วยเลยแล้วก็แบบ แต่ก็ยังทนฟังไปนะตอนนั้นแล้วก็หรือไม่วิดีโอก็ยังภาพห่วยๆภาพแบบเป็นเอ่ออะไรวิดีโอคาสเซ็ตอ่ะจำได้ไหมแล้วก็ผมก็อัดกดอัดแล้วแม่งภาพก็โคตรห่วยมันก็แบบเป็นแบบว่าเป็น เส้นๆคุณอยากรวยใช่ไหมทุกทุกวันเนี่ยคุณแม่งทุกวันที่ดู YouTube หรือว่าที่ดูอยู่ผมอยู่ตอนเนี้ย โอ้โห อาจารย์แม่งให้หลักคิด คุณว่าหลักคิดที่ผมเนี่ยหลักคิดพวกนี้ที่ผมให้คุณอยู่ตอนนั้นตอนที่ผมโตขึ้นไม่มีนะ ไม่มีต้องไปดักดักได้ ภาษาไทยก็แปลกันมาไม่รู้เรื่องอ่านไม่รู้เรื่อง ไม่มีใครมานั่งอธิบายอย่างเงี้ยนี่คุณให้อัดได้ฟรีอธิบายกันเป็นคุ้งเป็นแควจนจนนั่งฟังกี่รอบก็ได้ คุณเข้าใจเปล่าว่าคุณนี่แม่งรวยแล้วอ่ะ คุณ get หรือเปล่าเนี่ย กษัตริย์กี่กษัตริย์กี่คนในสมัยก่อนแม่งไม่เคยทำได้แบบคุณนะคุณ get หรือเปล่าเนี่ย คุณ get หรือเปล่าต่อให้ตอนนี้ตัวเลขเป็นไงช่างมัน ตัวเลขในบัญชีของคุณเป็นไงช่างมัน แต่ความรู้สึกนี้คุณต้องเสพ คุณรู้ป่ะจนถึงทุกวันนี้ผมเสพมากที่สุดคือ คอมเมนต์ของคอมเมนต์ของพวกคุณที่บอกว่า ดีใจจังที่โลกนี้มีคนอย่างคุณขอบคุณอาจารย์อาจารย์บัณฑิตหล่ออาจารย์บัณฑิตโน่นนี่นี่ผมเสพทุกอันคุณเขียนคอมเมนต์อะไรมาผมอ่านหมดยิ้ม ผมเสพทุกอันนี่แหละคือความรวยของผม ดีกว่ายิ่งกว่าเงินอีกบอกได้เลยดียิ่งกว่าเงิน
หล่อไปอีกค่ะต่อไปค่ะ
จริง จริงพูดจริง แฟนๆน่ะน่ารักที่สุดแฟนๆเพจนี้ ใช่ไหม เออ แล้วนี่นะพวกคุณจำไว้ ทนใครผมไม่ไม่ว่าอันนี้ผมสอนให้เนี่ย คุณไปสรุปหลักคิดแล้วแต่ผมอยากจะผมอยากจะ ทำให้คุณเชื่อมากขึ้น โดยการอ้างอิง ผู้นำความคิดของโลกทุกคน ทุกคนพูดเหมือนกันหมด คือความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการเห็นค่า คือการเห็นค่า ต่อบางคนนะบางโทนี่โรบินยังเล่าให้ฟังเลยบางเขาเป็นเพื่อนบางคนที่แม่งเป็นพันล้านเหรียญ พันล้านเหรียญคือสามหมื่นล้านบาท แล้วถามเขาว่าเขารวยหรือยังเขาบอกยังไม่รวย แล้วแล้วก็สภาพครอบครัวก็ไม่โอเค คือไม่ว่าเรื่องเงินเงินในบัญชีนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ถึงแม้มีได้เท่าไหร่แม่งไม่เคยเห็นค่าก็จบเหมือนกัน ก็ไม่ก็ไม่ได้เรียกว่ารวยแต่ผมเสพคุณรู้เปล่า ผมรู้ว่าผมรวยกว่าคนในขณะที่ทุกครั้งที่ผมเสพทุกทุกทุกเวลา ตัวเลขในบัญชีผมอาจจะน้อยกว่าคนที่รวยสุดในประเทศไทย top สิบ top top ยี่สิบ ของประเทศไทย หรือเหลือครึ่งโลก แต่ผมไม่แคร์เรื่องตัวนั้นนะพอกูเสพเนี่ยโอ้โหแบบ กูรู้สึกว่ากูรวยมาก เสพกูรู้สึกว่ากูรวยมากแล้วเราก็ไม่แคร์ว่าคนอื่นจะ แต่ผมว่าผมความในเรื่องความสุขกูรวยเป็น top top ของประเทศไทยในเรื่องความสุขรวยความสุขแล้วแค่นี้คือสำคัญที่สุดแล้วผมบอกได้เลย คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าตัวเลขมันเท่าไหร่เดี๋ยวมันตามมาเองคุณต้องเอาความสุขก่อน พอความสุขมาปั๊บตัวเลขตามมา แต่ถ้าคุณมา train ตัวนี้ตรงนี้ไม่ได้นะถ้าคุณ train ตัวเองตรงนี้ไม่ได้ ถ้าคุณ train ตัวเองตรงนี้ไม่ได้ ตัวเลขมาก็ไม่มีประโยชน์ คุณจะกลายเป็นเหยื่อความสุขของคนอื่นคุณหมายความว่าความสุขของคุณจะเป็นเป็นเป็นเงื่อนไขของคนอื่นแต่ถ้าคุณบอกว่า คือเงื่อนไขเข้าใจปะความสุขของคุณจะไปกลายเป็นว่า เออมันมาจากคนโน้นตรงนี้ถ้าตรงนั้นเปลี่ยนกูไม่มีความสุขถ้าตรงนั้นเปลี่ยนกูไม่มีความสุข แต่ของผมคิดอย่างนี้ กู control ความสุขของตัวเองแล้วคือจบทุกอย่างสมบูรณ์แบบ วันๆกูมีนั่งเสพเสพ เอ่อนอกจากดนตรีผมก็เสพหนังสืออ่านหนังสือดีๆพอพอเรารู้สึกว่าเราประเทืองปัญญาเนี่ย มันก็มีความสุขอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยกูได้แต่งอย่างวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณ คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคุณรวย คุณรู้สึกว่าคุณแบบ ได้มีความสุขขึ้นมาอย่างหนึ่งเพราะว่า ตัวเองได้เสพอะไรบางอย่างที่มันดี ใช่ป่ะตัวเองได้เสพรู้สึกว่าเออ รวยขึ้น รวยขึ้นรู้สึกว่าแล้วถ้าคุณยิ่งยิ่งเราไปลงมือทำนะมันจะกลายเป็นตัวคุณมันจะกลายเป็นนิสัย พอคุณนั้นเป็นนิสัยเมื่อไหร่แหละมันดูแลตัวคุณ คุณขี้เกียจได้เลยอะไรที่ผมเป็นนิสัยมันคืออัตโนมัติละความรวยมันเป็นอัตโนมัติเพราะอะไรผมทำเป็นความรวยเป็นอัตโนมัติเพราะอะไร เพราะมันเป็นนิสัยของผม ความสุขภาพดีมันเป็นเป็นเป็นอัตโนมัติเพราะอะไร เพราะมันเป็นนิสัยของผม เพราะฉะนั้นผมหลั่นล้าได้เลยนิสัยมันดูแลผมมันดูแลอนาคตคนมันดูแลโชคชะตาของผม นิสัย ขี่กุญแจ ใช่ไหม อืม
ยอดมาก
โอเค แล้ววันนี้เนี่ยอยากจะวันนี้ให้ราคาโปรโมชั่นหน่อยนี่ผมแนะนำเลยสองอันนี้นะถ้าใครใครยังไม่มีแล้วใครอยากที่จะรวยแบบ ยุคใหม่อันนี้เป็นกฎกฎแบบว่าอ่ะเรื่องนี้ดีกว่านี่คือกฎอมตะ สิบเจ็ดข้อ อันนี้คือหลักคิดสมัยใหม่ ของคนที่รวย คนที่รวยแบบว่าพันล้านเกินขึ้นพันล้านขึ้น ของอเมริกาพันล้านเหรียญนะ อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดหลักคิดของคนยุคใหม่ของผู้เอ่อของเศรษฐียุคใหม่ นี่เป็นกฎอมตะ ที่ต้องเรียน ใหม่มาให้โปรโมชั่นเขาหน่อย
ได้ค่ะ
วันนี้ถ้าใครอยากจะได้สองอันนี้นะ อยากได้ใครอยากจะได้ basic ก่อนกฎอมตะก่อนอันนี้เลยผมแนะนำเลย Laws of Riches แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้อันนี้ขั้น advanced ขั้นแบบ สร้าง หลักคิดเจ๋งๆที่ผมทำให้ผมใครอยากได้ร้อยล้านแรกเอางี้ดีกว่าร้อยล้านแรกเรียนอันนี้ใครอยากได้ถึงพันล้านเรียนอันนี้จบ <laughs> สรุปง่ายๆโอเคไหม
โอเค
เออวันนี้ให้ใหม่ให้ใหม่เออแล้วก็มีโบนัสด้วย
อ่าได้เลย
ใครอยากจะได้ใครอยากได้เป็นหนังสือมีมีสุดท้ายด้วยอ่าฟังทีละอัน
ได้ค่ะ โอเคจะบอกว่าข้อเมื่อกี้นะคะที่อาจารย์บอกอ่ะมันเป็นข้อที่พา หนูอ่ะ
เออจริง
มาจนถึง หนึ่งล้านบาทแรก ตอนนั้น
หนึ่งล้านเออ
ตอนตอนแรกเลยที่แบบไม่ไม่
อืม
ไม่ได้มองเห็นตัวเงินที่มันเข้าบัญชีมาเพราะมันไม่มันไม่ได้เข้า แต่ว่าช่วงระยะที่เงินไม่ได้เข้าบัญชีอ่ะ จนมาถึงหนึ่งล้านบาทแรกอ่ะคือใช้ข้อเมื่อกี้ที่อาจารย์ขยี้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 ให้คุณแบบ เข้าใจแล้วก็
ใช่
ลึกมากเมื่อกี้อ่ะข้อเมื่อกี้มันดีมากเลยนะคะ
จริงจริงๆผมเป็น confirm ด้วยนะ ต้องต้องบอกด้วยเห็นตัวอย่าง ผมเจอใหม่ตั้งแต่ตอนนั้นเขายังติดหนี้ยี่สิบปีได้แล้ว
สามสิบห้า
สามสิบห้าแต่เขาไม่เคยมีพลังงาน คุณฟังดีๆนะ ผมบอกเมื่อกี้เดี๋ยวจะเน้นย้ำข้อนี้ก่อน ถ้าคุณไม่มีความ gratitude ไม่มีความเห็นค่าสิ่งเล็กๆน้อยๆคุณไม่มีทางรวย ไม่มี หรือรวยแล้วก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีทางรวยเหลือเฟือไม่เคยรวยเหลือเฟือหมายความไงกูไม่ต้องคิดเรื่องเงินอีกแล้วตลอดชีวิตกูรวยมาก แค่คิดมันก็เป็นเงินขึ้นมาละนี่คือความนี่คือคนแบบคุณ แต่ว่า ผมเจอใหม่ตั้งแต่ตอนที่เขาติดหนี้เท่าไหร่นะสามสิบล้าน
สามสิบห้าแล้วก็แบบบ้านโดนยึดด้วย
นั่นแหละเอา
แล้วก็รายได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มี
อืม
คือ ตัด เลิกหมดทุกอย่าง
อืม
เอ่อการที่ได้มาเจออาจารย์คนที่แบบเรามองแบบโหเป็นไอดอลเราเราดูตั้งแต่สมัยใน Youtube แล้วก็แบบนั่งดูในไลฟ์แต่ละไลฟ์เรารู้สึกว่าโห ตัวอาจารย์นี่คือมันมูลค่ามหาศาลจริงๆเนาะ แม้ว่าเราจะมาช่วยงานอาจารย์แล้วแบบไม่ได้ได้ตังค์เลย แม้แต่บาทเดียวนะคะ
อืม
แต่มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมเราโชคดีขนาดนี้ทำไมมันทำไมเรารวยขนาดนี้ทำไมแบบหูแบบ มันช่างมันช่างอิ่มเต็มใจมันฟูเหลือเกินแล้วคือไม่ได้ได้ตังค์เลยมาเป็นประมาณสิบเดือน
อืมอืม อืม อืมตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะตอนนั้นผมก็นึกว่านางรวยอยู่แล้ว
อาจารย์ไม่เคยรู้
<laughs> แต่ว่าคือ vibration ที่ส่งมาคือความรู้สึกที่ส่งมาไม่เคยมีความรู้สึกขาดเลย ผมพูดอีกทีนะ ข้อนี้เออผมผมก็ผมอยากคือไงอ่ะ วันนี้สอนเรื่องนี้พอดี เลยลิงก์กับตัวอย่างจริงให้คุณเห็นเลยคือไม่ได้เตรียมกันมาแบบนี้นะแต่ว่าแบบ มัน connect ไง ตัวอย่างจริงอยู่อยู่ที่นี่เลยว่าลูกศิษย์ของผมทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ ใหม่เป็นหนึ่งคนอ่ะที่รวยเร็วที่สุด แล้วพอรวยปั้งปุ๊บพืชเลยขึ้นเลย แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาเด่นโดดเด่นจากลูกศิษย์ของผม แล้วลูกศิษย์ของผมที่รวยเร็วทุกคนอ่ะมีแบบนี้หมดทุกคนคือ เห็นคุณค่า สิ่งเล็กๆเขาพูดตลอดเลยผมก็เอ๊ะโอ้ขนาดนี้เลยเหรอจริงๆบางทียังเซอร์ไพรส์นะบอกโหเห็นค่าขนาดนี้เลยเหรออะไร มันก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะนะพี่เวลาเวลาผมสอนอะไรไปให้เขาเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าอะไรเยอะแยะไงลุงเป็นอีกคนหนึ่งที่สอนอะไรเล็กๆเล็กๆแล้วเขาแบบไปฟินของเขาอยู่คนเดียวเฮ้ยจริงหูอาจารย์ นั่นแหละคนแบบนั้นแหละที่แบบว่า พอมันเสพเขาเขาแบบฟินไงอารมณ์คนฟินเนี่ยแม่งจำได้ละ เวลาอะไรที่สอนไปพอฟินปั๊บจำได้เรียบร้อยแล้วมันไม่ต้องไปนั่งท่องเหมือนตอนเรียนหนังสือเรียนฟิสิกส์เรียนเคมีเรียนชีวะมันไม่ต้องไปนั่งท่องอ่ะมันเวลาคนแม่งฟินกับไอ้สิ่งที่สอนมันจำได้เรียบร้อยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบไปฝึกนิสัยนี้ ถ้าคุณฝึกนิสัยนี้ได้นะ คุณสามารถรวยขึ้นเท่าไหร่ก็ได้
อืม
แล้วคุณจะไม่ใช่แค่รวยเงินในบัญชี หรือว่าแค่เงินนะ
จริง
แต่ว่าคุณจะแบบเป็นคนที่โคตรน่าอิจฉา เป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลาได้อย่างแท้จริง
อืม อืม
นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเอ่อจริงๆหลักคิดที่ยึดมาจนได้หนึ่งล้านแรกเนี่ย ได้มาจาก Law of Riches
อืม
สีเหลืองอันนี้แหละ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราแบบตอนแรกเรายังไม่มีไง เรายังไม่พร้อม วันหนึ่งที่ได้เอาไปแล้วก็ไปอ่านเอ่อแบบฟังอ่ะ ฟังหนังสือเสียงอันเนี้ยตลอดหลายๆรอบนะคะ มันทำให้เราแบบมันซึมเข้าไปกลายเป็นตัวตนของเราเลย แล้ว เราเราได้ยินคำโปรโมทเนอะอาจารย์ก็บอกว่าเออมันคือแบบวิทยาศาสตร์ มันคือหลักวิทยาศาสตร์ มัน
อืม
มันถ้าคุณทำได้แบบนี้เป็นหลักคิด สิบเจ็ด ข้อนี้บัญญัติ สิบเจ็ด ประการแห่งความรวยนี้
อืม
คุณจะรวยขึ้นแล้วก็แบบมันเป็นยังไงวะไหนไหนมาพิสูจน์สิ
โอ้โห โอ้โห
มาพิสูจน์ผลปรากฏว่า มันทำได้จริง แล้วมันไม่ถึงหนึ่งปี
อืม
เออ อันนี้อยากให้ทุกคนอะเอาไปฝึกเอาไปใช้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปนะคะ The Complete Law of Riches คือเป็นกฎแห่งความรวยฉบับสมบูรณ์
ไหนก็ดูหน่อย อืมจำได้ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นใครอยากเริ่มต้นนะคะ
โอ้โห เรียนเป็นออนไลน์ก็ได้นะ
อ่า
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าต้องเป็น
เราจะบอกว่าถ้าคุณไปเจอที่ไหนอ่ะ ต่อให้เป็นชื่อนี้นะ สิ่งที่กลั่นกรองพูดออกมา ทุกๆคำพูดทุกๆประโยคอ่ะ สิ่งที่อาจารย์พูดออกมา มันไม่เหมือนที่คุณไปฟังจากที่อื่น หรือว่าไปอ่านจากที่อื่น
อืม
คุณสัมผัสได้จากที่นั่งดูไลฟ์มาเป็นแบบ เป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือว่าคุณดูมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดกลั่นกรองมาแต่ละคำพูดเนี่ย มันคือทองคำทั้งนั้น มันไม่ใช่แค่สิบเจ็ด ไม่ใช่แค่บัญญัติ สิบเจ็ด ประการ ในนี้ นะคะ แล้วมันไม่ได้มีแค่แบบ สิบเจ็ด แทร็กนะ มันเยอะมาก
อืมสิบชั่วโมง
เยอะมากๆ สิบ ชั่วโมง
อืม
เพราะฉะนั้น
หกร้อยสิบนาที
อ่า เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟังจากคนที่ สำเร็จจริง ไม่ได้สำเร็จแค่ ตัวเงินไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ว่ามันคือข้างในเลยอะอยากให้คุณได้เอาอันเนี้ยไปฟัง จะบอกว่าอันนี้ The Law of Riches นะคะเอ่อสมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้เนอะอยากแบบอยากได้มาก แล้วแบบตอนนั้นคุณลุงก็มามาโปรโมทให้เยอะมาก แล้วแบบทำยังไงดีวะ
<laughs>
แล้วก็เนี่ยปีหนึ่งผ่านมาเนี่ยไม่มีไม่ได้เอาอันเนี้ยขึ้นมาพูดเลย อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ได้รู้อีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันคือของอมตะแล้วโคตรเจ๋งคุณเอาแบบเอาไปฟังกันทั้งบ้านให้ลูกให้หลานฟังแล้วตัวคุณก็ฟังเอง ถ้าเกิดว่าคุณทำได้ไม่ถึงหนึ่งปี
อืม
ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมโค้ชใหม่ติด
จริง
speed ได้หนึ่งล้านแรกเพราะอันนี้แล้วติด speed ขึ้นมาไม่รู้กี่เท่าไหร่ล้านแล้วเนี่ยก็เพราะอันเนี้ยมันกลายเป็นตัวตนกลายเป็นนิสัย
ใช่ข้อสำคัญคือนิสัยสิบเจ็ดข้อคุณไปฝึกเอานิสัยมาโอเคป่ะสิบเจ็ดข้อในนี้ฟังวันละข้อแล้วก็ทำให้เป็นนิสัยสิบเจ็ดวันคุณก็ได้นิสัยละสิบเจ็ดเข้ามาแล้วมาทวนอีกสิบเจ็ดวันทุกสิบเจ็ดวันมาทวนจนเป็นนิสัยจนมันนิสัยมันฝังเข้าไปไม่ถึงหนึ่งปีอะสภาพการเงินของคุณเปลี่ยนผมไม่สนใจว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงไม่สนใจว่าโลกนี้มันจะเป็นโควิดหรือว่าอะไรก็ตามไม่สนใจทั้งสิ้นถ้าคุณเทรนนิสัยของตัวเองคือมนุษย์ทุกคนแม่ง power มหาศาลมีพลังงานมหาศาลสามารถเปลี่ยนสถานการณ์โลกของเขาเองได้โอเคคุณยังไม่ต้องไปสนใจโลกของคนอื่นทุกคนมีกรรมของเขาเองหมดพูดอีกทีนะเพราะคุณไม่สามารถไปรับผิดชอบกรรมของคนอื่นได้ไม่มีทางไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้คุณจะไปบอกว่าที่คนนั้นน่ะทำอย่างนั้นยังทำได้เลยคุณไม่มีคุณไม่รู้เบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังทั้งสิ้นคุณไม่มีสิทธิ์ไปรับผิดชอบกรรมของใครได้มันไม่ใช่หน้าที่คุณคุณรับผิดชอบกรรมของคุณเองคุณจะพูดง่ายรับผิดชอบโลกของคุณเองคนเดียวนิสัยคุณเป็นยังไงคุณรับผิดชอบแบบนั้นนิสัยของเขาเป็นไงเขาก็รับผิดชอบของเขาแบบนั้นโอเคไหมแล้วคุณไม่ต้องเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครว่าโอ้คนนั้นแบบโอ้โหเงินไม่เป็นหมื่นล้านแสนล้านไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนใจคุณอะแค่ร้อยล้านผมบอกได้เลยร้อยล้านก็ใช้ไม่หมดแล้วร้อยล้านก็เอาความสุขดีกว่าสำคัญคนแม่งมีหมื่นหมื่นล้านแสนล้านบางคนยังไม่มีความสุขเลยถ้าคุณเข้าใจกฎมันจะอยู่ในกำมือของคุณมีคนถามมาว่ามีอะไรบ้างใหม่แบบว่าฟังฟังบ่อยมาก
ใช่ฟังในมือถือ
อ่าเดี๋ยวฟัง
อ่าก็เป็นออนไลน์ฟังในรถได้เลย
เออเราไม่เคยมีเปิด demo อย่างนี้เลยเว้ยคร่าวๆก็ได้ปะ
ขอบคุณนั่นเอง gratitude ข้อนี้ถ้าคุณไม่มีอย่าหวังรวย <laughs> เขาพูดง่ายๆสร้างนิสัยนี้ไว้เลยนะนิสัย
เออเอามาอยู่นี่ค่ะ
นิสัยของการรู้รู้จักขอบคุณขอบคุณใครอ่ะ
อันนี้คือของจริง
บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะขอบคุณใคร ขอบคุณพระเจ้าเหรอหรือขอบคุณตัวเราเอง หรือขอบคุณคนใดคนหนึ่งเป็นการกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ คุณครูพอแล้วไหมอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกครับ
โอ้โหพี่พูดดีขนาดนี้เลยเหรอ
มันเป็นความรู้สึกของการ
พี่ต้องกลับไปทบทวนนะคะ
ซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีซาบซึ้งสิ่งที่เราได้รับพระพรได้รับสิ่งดีๆต่างๆ มาในชีวิตแล้ว แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องนับถือศาสนาก็นี้ถึงจะศาสนานี้ถึงจะมีแหล่งไปขอบคุณ
นี่เอาหัวข้อที่เมื่อกี้ใหม่ใหม่เปิดให้ดูอันนั้นดีมากเลยที่มีจิมโรนด้วย
ใช่ค่ะ
อันนั้นน่ะดีมากเลยเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ฟัง
จำไม่ได้ว่าอันไหน
เออมีเพลงคลาสสิก
เดียเอาไปใช้แล้วเปลี่ยนชีวิตของเขาแล้วใช้เป็นเงินสิบล้าน มีคนคนหนึ่งมีลูกศิษย์ของผมอะเพิ่งบอกว่าไม่นานนี้เองเพิ่งไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาใจหรืออะไรที่คุณทำทั้งวันทุกๆวันเนี่ยถ้าคุณขายให้เขาเนี่ยแล้วเขาไม่ได้คุณค่าหรือไม่ได้ add more to his life ชีวิตเขาไม่ได้มีเพิ่มขึ้น ไม่ได้มีอะไรมากขึ้น than the thing he give you in return หมายความว่ามากกว่าเงินที่เขาให้มาเนี่ยก็จงหยุดนั้นซะเพราะมันจะไม่ทำให้คุณรวยได้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณเอาเงินเข้ามาพูดง่ายๆเขาต้องคุ้มอะไม่ว่าคุณจะเอาเงินเข้ามาเท่าไหร่เขาต้องได้มูลค่าไปมากกว่าเงินที่เขาจ่ายให้คุณ นี่เป็นวิธีเดียวที่คุณจะมั่งคั่ง หรือความรวยจะมาหาคุณได้ ผมยกตัวอย่างหนังสือของผม ไม่ว่าจะเป็นซีดีที่คุณฟัง
นี่
อ่
อยู่หรือ
โอเคแล้ว
า อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออพูดดีมากเลย
น้ำจิ้ม มีเป็นแบบร้อยร้อย track เป็นร้อยร้อย
อืม
track นะคะ
ถึงเหรอถึงร้อยแท็กเหรอ
โห เยอะมากค่ะ เยอะมาก
โอเค
นี่เลื่อนให้ดูนะ
เออเออเราไม่เคยมาโชว์อย่างนี้เลยว่ะ เห็นป่ะ
โอ้โห
นี่
เดี๋ยวเลื่อนให้ดู
เออ
เยอะไหมอ่ะ โอ้โห อ่ะ อันนี้อยากให้ทุกคนได้ได้มีเก็บไว้ แล้วฟังได้ตลอดชีวิต ทุกๆครั้งที่คุณเอามาฟัง คุณจะเก็ตมากขึ้น คุณจะเข้าใจมากกว่าเดิม เพราะว่าตัวคุณเองไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
นะคะ อันเนี้ยตอนนี้มัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
อืม
อ่า the law the complete law of riches นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท วันนี้ หลายคนอยากได้ อ่าโห ครูโจมาทุรสบอกขนลุกเลยค่ะ
อืม
ถ้าคุณฟังนี่คุณจะแบบ คุณจะ คุณจะรู้สึกว่า วางไม่ได้ วางไม่ลงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้อยากได้
อืม
ให้ราคาพิเศษที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ว้าว
โอเคไหม
อ่ะ
เก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็อีกอันนึง อันนี้คือทุกบ้านต้องมี ทุกคนต้องมี แล้วก็ฟังคนเดียวไม่พอ ฟังทั้งบ้านเลย ให้ลูกให้หลานฟัง ถ้าเกิดว่าสามีซื้อไปเปิดให้ดังๆในบ้าน เปิดในรถก็ได้ ให้ภรรยาให้ลูกฟังด้วย แล้วมันจะกลายเป็นนิสัยของลูกคุณเช่นกัน
อืม
คุณไม่อยากให้ลูกโตขึ้นมาแบบ คือวันนี้อ่ะเด็กที่โตมาเนี่ย คือยังไม่รู้เลยว่าจะใช้ชีวิตยังไงถูกป่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเขามีหลักการ
เออจริง
มีหลักเกณฑ์ในการเติบโตว่าเขาเออเขาควรจะคิดแบบนี้ เขาควรจะทำแบบนี้ เขาจะเติบโตขึ้นมาอย่างที่คุณวางใจได้
อืม
โอเคไหมคะ The Complete Law of Riches วันนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาท ใครเอาพิมพ์ ซี เอฟ เลยค่ะ
อืม
เนาะ ส่วนอีกอันนึง
ราคานี้เอ่อถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะ
เอ่อ อีกอันนึงนะคะ คือ Billion Dollar Secret ความลับของความสำเร็จความรวยจากปากของ
อืม
มหาเศรษฐีหมื่นล้าน
อืมอันนี้คืออันนี้คืออะไร อันนี้คือขั้น advance
อ่า
อันนี้ขั้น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 สูง วันนี้ใครอยากจะได้ขั้นต้นและขั้นสูงเอาไปเลยอันนี้คือคลาสสิกแบบว่า อันเนี้ย
คืออันนี้เป็นพื้นฐานที่ทุกคนน่ะต้องเอาไปมีหลักการในการในการคิดในการใช้ชีวิต
ใช่ ใช่
เออแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นไอเดียที่ พอคุณพื้นฐานแน่นแล้ว ขั้น step ต่อไปอ่ะคุณจะได้เติบโตได้แบบทะลุร้อยล้านไปได้
ใช่อันนี้อันนี้เอาอันนี้เอาร้อยล้าน
อืม
อันนี้เอาพันล้าน
โอ้โห
โอเคป่ะเข้าใจป่ะ
โอเค
จบยัง
จบค่ะ
จบยัง อธิบายเดี๋ยวอธิบายเยอะเกินไปเปล่าอันนี้ขั้นต้น อันนี้เอาร้อยล้าน
อ่า
อันนี้เอาพันล้าน
โอเค
จบไหม
จบค่ะ
<laughs> คุ้มไหม
คุ้มค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะถ้าเกิดใครสนใจอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ ราคาเดียวกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท วันนี้ให้โปรเท่ากันเลยที่เก้าพันเก้าร้อย
อืม
บาท
อืม
โอเคไหม คือวันนี้เหลือ เก้าพันเก้าร้อย กับ เก้าพันเก้าร้อย
แอดบัณฑิตนะ at at b u n d i t ใครถ้าเกิดใครอยู่ใน ไอ จี Youtube หรือว่า TikTok นะครับ ไปที่ Line at at บัณฑิต at b u n d i t